สวัสดีจ้า วันนี้จะแกงป่าหัวปลาแซลมอนนะคะนี่ ผัดพริกแกงเผ็ดกับกะปินะคะ นี่ให้หอม เสร็จแล้วใส่หม้อเลยจ้า นี่ ผัดพริกแกง อุ้ยให้หอมแล้วก็เอาลงใส่หม้อเลยจ้า เร่งไฟหน่อย ใส่รสดีลงไปนะคะ ผงนัวจ้า ใส่สักสองช้อนชาไปเลย น้ำปลาจ้า ใส่หัวปลาจ้ะ ใส่มะเขือลงไปจ้า มะเขือนี่หมดนี่สองปอนด์เลยนี่ มีแต่มะเขือลูกน้อยๆแล้วก็เหี่ยว อืม เพราะว่าอยากกินแกงป่าเลยต้องซื้อมาเนาะ เหี่ยวแค่ไหนก็ซื้อมา <laughs> แล้วก็ นี่พริกไทยอ่อนนะคะ แล้วก็ข้าวโพดอ่อน ใบมะกรูดแล้วก็กระชายนะคะ โอ้ยเต็มหม้อเลย รอให้เดือดสุกแป๊บหนึ่งนะคะ เสร็จแล้วใส่ใบกะเพรานะคะ ใบกะเพราอาจจะไม่สวยเท่าไหร่นะคะ เพราะซื้อมาเป็นอาทิตย์แล้วเนาะนี่มันเริ่มดำแล้ว แต่ไม่เป็นไรของแพง <laughs> กินได้ นี่ ครบสูตรนะคะ เสร็จแล้วจ้า แกงป่าหัวปลาแซลมอนนะคะ นี่ อู้ น่ากินมาก มาเด้อจ้ากินกับข้าวสวยร้อนๆ แซ่บเลยบัดนี้